ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ผู้สื่อข่าวสายทหารหลุดลับค่ะ เขมรปล่อยข่าวภายใน ทำอะไรให้รีบทำเพราะรัฐบาลชุดนี้อ่อนแอและเกรงใจกัมพูชา เหลือจะเชื่อค่ะ นักข่าวอาวุโสปูดลับ ข่าวภายในเขมรชี้ชัดเจน รัฐบาลไทยอ่อนและเกรงใจกัมพูชา จะบุกรุกอะไรให้รีบทำในขณะนี้ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ เรียกได้ว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเดือดระอุแบบที่ไม่มีพักกันเลยค่ะ แถมเพิ่มระดับการยั่วยุขึ้นทุกวันค่ะ เหมือนกับว่ากัมพูชาเนี่ยก็ไม่ได้เกรงใจประเทศไทยเลยแม้แต่น้อย หลายๆคนก็เลยมองว่าหรือเพราะว่าเขมรเนี่ยมองว่าผู้นำเขาสนิทสนมกับผู้นำไทยก็เลยคิดว่าจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นหรือเปล่า โดยล่าสุดค่ะทางช่อง YouTube ของ เอ็ม คอท News เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า นะคะในรายการลับลวงพรางค่ะ ซึ่งผู้ดำเนินรายการนะคะก็คือคุณวาสนานานุ่วมและอัญชลีพรกุสุมสองผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารชื่อดังนะคะเปิดเผยข้อมูลสุดอึ้งค่ะ ทั้งคู่เนี่ยก็พูดถึงเรื่องของสถานการณ์ชายแดนในขณะนี้นะคะว่าออกท่าทางไปในแนวส่งส่งสุดๆ แต่ที่น่าสนใจค่ะก็คือคุณอัญชลีพรเนี่ยก็หลุดถึงประเด็นที่ทางฝั่งของกัมพูชาปล่อยข่าวพากันพูดกันค่ะว่าทุกครั้งที่รัฐบาลนี้มาในกัมพูชาเขาจะพูดว่าทำอะไรให้รีบทำช่วงนี้ เพราะรัฐบาลค่อนข้างที่จะอ่อนแอแล้วก็เกรงใจเขา เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเป้าหมายที่คุณอยากได้ให้ทำช่วงนี้แล้ว
หมายถึงว่า หมายถึงว่าสถานการณ์มันแบบ
เขมึงเกลียวขึ้นทุกที
มันมัน เออมันไม่ได้ดีขึ้นเลยอะ แล้วยิ่งทอดระยะเวลามันนานขึ้นเนี่ย มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความไม่เด็ดขาดของเราด้วยนะพี่พี่อัน
มันจะตรงตามที่เขาปล่อยข่าวนะ
อืม
เอ่อ คุยกันเล็กตั้งแต่อาทิตย์ อาทิตย์ก่อนนู้นน่ะว่าทุกครั้งที่รัฐบาลนี้มาในกัมพูชาเขาจะพูดว่าจะทำอะไรให้ทำช่วงนี้
เออ ค่ะ
เพราะว่ารัฐบาลอ่อนแอและค่อนข้างที่จะเกรงใจเขา
<chuckles> เออเนี่ยแหละ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเป้าหมายที่คุณคิดว่าคุณอยากได้ ที่คุณอยากจะกระดึบกระดึบกระคืบอะไรขึ้นมาเนี่ย ให้ทำในช่วงนี้
ใช่นะคะ
นี่คือข่าวที่ปล่อยในกัมพูชา ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะเล็ก
อืม
ตอนแรกไม่เชื่อ
<chuckles> คือ
เขาประเมินว่าเขาประเมินอย่างนั้นน่ะ
ใช่ คือกัมพูชาเขาคิดแบบนั้นไง
เอาจริงๆเหรอ นี่พี่คิดว่าพี่ได้ยินคนเดียวนะ
อา ใช่พี่ ก็คือเป็นที่รู้กัน ก็เหมือนจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าต้องบอกนะว่า ทหารไทยอะตอนแรกเขาก็คิดบวกว่ารัฐบาลนี้มาเนี่ยชายแดนจะสงบเรียบร้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่า ความร่วมมือที่ชายแดนเนี่ยก็จะแบบดีมาก จะทำให้ชายแดนเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกัน แต่มันไม่ใช่เลย
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ